ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูยอดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป.6 ค่ะ ก็นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเพิ่มอัลบั้มในไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ไปพบกับเนื้อหาสาระกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับงานในคลิปนี้ก็จะอยู่ในใบงานประกอบวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นป.6 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะที่แสดงในภาพนะคะ เขียนลงตรงนี้ได้เลย จะมีอยู่ทั้ง 13 ภาพค่ะ ก็จะเป็น ข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็จะเป็น chicken ไก่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอศกรีม ไอศกรีม ต่อไป watermelon แตงโม อันที่ 4 เป็น tomato เป็นมะเขือเทศค่ะ ต่อไปเป็น banana กล้วยค่ะ แล้วก็ข้ออันนี้ข้อ 6 เป็น water น้ำค่ะ แล้วก็ 7 almond ถั่วอัลมอนด์ข้อ ลูกอม ข้อ 9 potato chips มันฝรั่งทอดค่ะ แล้วก็ 10 เป็น soft drink หรือว่าน้ำอัดลมค่ะ 11 fried egg ก็ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ 12 orange ส้ม 13 บรอกโคลีนะคะ เป็นผักบรอกโคลีนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปจะเป็น exercise นะคะ ที่เราทำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ข้อ A go swimming ว่ายน้ำ ข้อ B do aerobic เต้น aerobic ข้อ C do yoga ทำโยคะนะคะ เล่นโยคะ ข้อ D go walking เดินออกกำลังกาย ข้อ E do taekwondo เล่นเทควันโดค่ะ ข้อ F do sit up ก็คือเล่น sit up ค่ะ ต่อไปข้อ G do leg lifts การออกกำลังกายด้วยการยกขาเนาะ แล้วก็ข้อ H go jogging นะคะ ให้นักเรียน นำตัวอักษรข้างหน้าไปเติมได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะดูหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปเนี่ยจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการ ความเจ็บป่วยนะคะ ก็จะ คล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อ A ear ache ปวดหูค่ะ ข้อ B cold เป็นไข้นะคะ ข้อ C toothache ปวดฟัน ข้อ D sore throat เจ็บคอ ข้อ E headache ปวดหัว ข้อ F stomach ache ปวดท้อง และข้อ G cough ไอ แล้วก็ข้อ H fever นะคะนี่ก็นำตัวอักษรไปเติมที่ภาพนะคะได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปดูแผ่นถัดไปค่ะ ค่ะ แผ่นถัดไปก็จะให้ นักเรียนนะคะจับคู่นะคะกับ ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่ว่า ให้มันสัมพันธ์กันเนาะเดี๋ยวเรานักเรียนดู ช่องแรกช่อง A ก่อนนะคะ ข้อ 1 if you do enough exercise ถ้าคุณออกกำลังกายเพียงพอ ข้อ 2 if I eat too many sweet ถ้าฉันกินของหวานมากๆ ข้อ 3 if she has a fever ถ้าหล่อนเป็นไข้หวัด ข้อ 4 if he gets enough sleep ถ้าเขานอนอย่างเพียงพอ นอนหลับเพียงพอ ข้อ 5 if you have a headache ถ้าคุณปวดหัว ข้อ 6 if they eat too much ice cream ถ้าเขากินไอศกรีมมากๆ ค่ะ มาดูคอลัมน์ B นะคะ อันนี้จะบอกว่า she should see the doctor หล่อนควรไปหาหมอ ต่อไป you should stay at home คุณควรจะอยู่พักอยู่ที่บ้าน แล้วก็ต่อไปค่ะ you will be strong คุณจะแข็งแรง อันนี้จะเป็น they will get fat พวกเขาจะอ้วน แล้วก็อันนี้ค่ะ he will be wise and healthy เขาจะฉลาดแล้วก็สุขภาพดีเนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ I will hurt my teeth ฉันก็จะปวดฟันนะคะ ก็คือให้เล่นเขียนประโยคเหล่านี้มาก่อนเนาะด้านนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้ให้สัมพันธ์กัน มีตัวอย่างมาให้คือ if you do enough exercise you will be strong นะคะ ถ้าคุณออกกำลังกาย นะคะ ที่เพียงพอเนาะคุณจะแข็งแรงก็คือ อันนี้นะคะ แล้วก็คู่กับอันนี้นะคะ อันนี้เขาใช้ไปแล้วเนาะ ต่อไปนักเรียนอีก 5 ข้อนักเรียนก็ไปจับคู่อันที่ยังไม่ได้มีคู่เนาะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูหน้าถัดไปกันค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะ จะให้นักเรียนเติม should หรือว่า shouldn't ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้อความเหล่านี้เช่นเดิมนะคะ should ก็แปลว่าควรจะทำสิ่งนั้น แล้วก็ shouldn't ไม่ควรทำสิ่งนั้น เรามาดูสิ่งต่างๆนะคะ ข้อ A ค่ะ Eat chocolate cake กินช็อกโกแลตเค้กหรือว่ากินช็อกอะไรนะ กินเค้กช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปข้อนี้นะคะ Eat vegetable กินผักค่ะ อันนี้ eat fruit กินผลไม้ค่ะ ต่อไปค่ะ Eat too many sweets กินอของหวาน ขนมหวาน ลูกอมหวานๆมาก ๆ ข้อต่อไปค่ะ Eat healthy food กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ต่อไปค่ะ Smoke in a smoking room สูบบุหรี่ค่ะ ต่อไปค่ะ Smoke in a restaurant สูบบุหรี่ในร้านอาหารอ๋อเดี๋ยวนะคะ อันนี้จะ smoke in a smoking room อันนี้สูบบุหรี่ในที่ที่เขาจัดให้นะคะ แล้วก็อันนี้สูบบุหรี่ในร้านอาหารค่ะ ต่อไป Put garbage in the bin ทิ้งขยะลงถัง ต่อไปค่ะ Hand in homework on time ให้ส่งการบ้านตรงเวลา แล้วก็ต่อไปค่ะ Teach animal เลี้ยงสัตว์ค่ะ ต่อไปค่ะ Walk on the grass เหยียบหญ้าค่ะ แล้วก็เหยียบย่ำหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ go to sleep early เข้านอนแต่หัวค่ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างเช่น I shouldn't go to bed late ฉันไม่ควรไปนอน ฉันไม่ควรนอนดึกนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็ข้อนี้ก็จะเป็น I shouldn't drink soft drink ฉันไม่ควรดื่มน้ำอัดลมเนาะ อ่ะ นักเรียนก็ลองดูนะคะว่านักเรียนควรทำหรือไม่ควรทำเนาะในสิ่งที่คุณครูบอก อ่ะ จะมีทั้งหมด 12 ข้อนะคะ ค่ะ แล้วก็ดูหน้าถัดไปค่ะ หน้าถัดไปก็ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนเติม should หรือว่า should not นะคะ ก็คือ shouldn't นั่นเองนะคะ แต่อันนี้เป็นรูปเต็มนะคะตะกี้เป็นรูปย่อนะ should ก็แปลว่าควรจะทำแล้วก็อันนี้ไม่ควรจะทำนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อแรกค่ะ ข้อแรก You จุดๆ walk in the rain is not good for you คุณตากฝน is not good for you นั่นเองว่าควรตากฝนหรือไม่ควรตากฝนนะคะ ต่อไปข้อ 2 We put garbage in the bin ทิ้งขยะลงถังควรทำหรือไม่ควรทำเนาะ People be more careful when they cross the street เวลาข้ามถนนน่ะ ควรจะระมัดระวังหรือไม่ควรระมัดระวังเนาะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ We throw piece of paper can and plastic bottle onto the street เราควรจะโยนขยะทิ้งนะคะ กระป๋องพลาสติกเนี่ย หรือเปล่า เราควรจะทำสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อ 5 You จุดๆ help keep the park clean เวลาไปสวนสาธารณะเนี่ย เราควรที่จะทำให้สวนสาธารณะเนี่ยสะอาดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้อ 6 ค่ะ It's very hot inside outside มันร้อนมากเลยข้างนอก You ควรจะไปข้างนอกหรือเปล่านะคะ ควรจะหรือไม่ควรนะคะ นักเรียนก็เลือกมาเติมเนาะ ต่อไปค่ะข้อ 7 Factory pump waste into the river พวกโรงงานต่างๆเนี่ยควรจะปล่อยของเสียลงแม่น้ำไหมนะคะ ต่อไปค่ะ It's cold มันหนาว คุณควรจะสวมเสื้อกันหนาวหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะ She always tired หล่อนมักจะเหนื่อย หล่อนควรจะนอนดึกทุกคืน หล่อนควรหรือไม่ควรนะคะที่จะนอนดึกนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 10 คุณควรจะกินผลไม้หรือควรจะกินผักหรือผลไม้เนี่ยทุกวันไหมนะคะ แล้วก็ข้อ 11 ค่ะ นักเรียนควรใช้โทรศัพท์มือถือในการสอบนักเรียนว่าควรใช้หรือเปล่านะคะ ต่อไป 12 ค่ะ คุณควรจะถามคุณครูให้ช่วยคุณถ้าคุณไม่เข้าใจบทเรียนเนี่ยนักเรียนจะถามคุณครูหรือเปล่านะคะ ควรจะถามคุณครูหรือเปล่าเนาะ ต่อไป 13 ค่ะ คุณควรจะขับเร็วนะคะ ในเมืองอย่างเงี้ยต้องขับรถเร็วๆเนี่ยนักเรียนว่าควรขับหรือไม่ควรขับนะคะ ต่อไปค่ะ 14 เด็กๆควรจะใช้เวลาในการดูทีวีเยอะๆหรือเปล่านะคะ นักเรียนว่าควรหรือไม่ควรนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 15 นักเรียนควรเห็นแก่ตัวหรือไม่ควรเห็นแก่ตัวนะคะ ต่อไปนักเรียนควรออกกำลังกายให้มากขึ้น หรือไม่ควรออกกำลังกายให้มากขึ้นเนาะ แล้วก็ข้อ 17 มันฝนตก นักเรียนควรจะนำร่มไปด้วย หรือไม่ควรนำร่มไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 18 ทอมกินอมเยอะมากเลย ควรจะกินหรือไม่ควรจะกินนะคะ ต่อไปข้อ 19 เด็กๆควรกินผักมากๆ หรือไม่ควรกินเนาะ แล้วก็ช่องที่ 2 และแต่พวกเขาควรกินหรือไม่ควรกินลูกอมนะคะ แล้วก็ข้อ 20 ค่ะ เขาควรจะรีบไปโรงเรียน หรือไม่ควรรีบ เพราะว่าตอนเนี้ยมัน 7:55 แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะสำหรับงานในวันนี้ก็จะมีดังนี้นะคะ อาจจะเยอะหน่อยก็แต่ยังไงก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าลืมทักถามกันมานะคะ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ